สวัสดีค่ะ พามานาค่ะมื้อนี้มาอัปเดตนาเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่งหว่านข้าวไปจ้ะ หว่านข้าวไปพูนให้ อัปเดต พูนหว่านแล้ว พูนทั้งพูนกับแม่นค่ะทั้งพูนนกกำลังกินข้าว จักที่เฮ็ดจังไดกับนกดีเนาะค่ะเนาะ พูนนะคะ น้ำกับบ่หลายให้ดอกค่ะ ทั้งพุ่นหว่านแล้วทั้งพุ่นทั้งพุ่นหว่านก่อน อันมื้อนี้หักกวาน ให้นี่หักกวานมื้อ มื้อวานนี่ นะคะ ทั้งพุ่นทั้งพุ่นมันเป็นน้าเพิ่น ทั้งพุ่นเป็นน้าเพิ่นค่ะ เพิ่นกำลังกำลังลง กำลังเริ่มหว่านอีกให้หนึ่ง ของของคนอื่นเนาะค่ะเนาะ ของคนอื่น อันนี้ของหนูก็มีข้อนี้แหละค่ะ นะคะทั้งพุ่นเป็นเขา ทั้งพูดไกลๆมองไปเห็นเขา นะคะ เอ่ออัปเดต เดี๋ยว ทั้งพุ่นเป็นอีกเที่ยนึงกะเขางามอีกเที่ยนึงกะจังค่อยที่มาอัปเดตเที่ยนึงเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อัปเดตก็คือ หว่านแล้วเขาแล้ว นี่บรรยากาศนะ รอบๆ ทั้งพุ่นเป็นสะพาน เป็นคลองนะคะเนาะ ปูนไกลๆ ไว้พุ่นนกขาวอากลากเลยพุ่นพี่น้องนกกำลังกินข้าวพะนะ นั่นอีกนายเจ้าหนึ่งกำลังหว่านมือนี้ มาอัปเดตให้เบิ่งแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวข้าวเขียวแล้วค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะขอบคุณค่ะ